วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้หลายคนนะคะ อยากจะไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะไปทำสมาธิหรือไปบวชนะคะ บางคนอยากจะไปเรียนรู้เพิ่มเติม อยากจะไปศึกษาต่อนะคะ อยากจะไปเรียนต่อนะคะ หาข้อมูลหาความรู้ใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ใครที่รอข่าวดี รอโชค คุณมีโอกาสได้โชค คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องความรักนะคะ ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมตามมาให้ปวดหัว มีเรื่องไม่สบายใจ มีคนทำให้คุณหงุดหงิดใจไม่สบายใจ ระวังได้ยินข่าวคนเจ็บคนจากนะคะ ในช่วงนี้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางให้โชคนะคะ แล้วก็เด็กให้โชค อายุของคนรักนะคะ ที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ คือ 173 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ